จัดใหม่แล้วครับสำหรับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับเป็นรถใช้มือเดียวมาฮะเลขไมล์คันนี้ครับเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสอง กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์คันนี้สวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนครับกุญแจชิปให้มาครบสองดอกหัวโช้คสวยนะฮะต้องบอกว่าไม่มีรอยขัดรอยสวิตแผงข้างบนเดินยังสวยอยู่ครับนี่ฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีรางเลยปลอกแฮนด์เดิมสึกมาเล็กน้อยครับตามการใช้งานมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่คดไม่งอกระปุกน้ำเบรกไม่มีรั่วซึมประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีรางครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังเดิมสวยชุดสีถังเดิมครับไม่มีบุบรักยิ้มมีเพียงรอยถลอกเล็กน้อยครับตามการใช้งานตัวนี้จุดเดียวนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนเป็นหนังเดิมนะฮะไม่มีขาดไม่มีรูไฟลิ่งกันท้ายเดิมสวยสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนหรือแตกร้าวด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งทรงสูงครับนี่ฮะไล่น็อตสแตนเลสด้านหน้านะครับมาฉกจุดนะฮะนี่โคมไฟหน้าเดิมสวยครับแทบไม่มีรอยหินเลยครับที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับชุดนี่ครับ ปากเป็ดด้านหน้านะฮะนี่ครับเป็นต้องบอกว่าเป็นลายคาร์บอนนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับบังโคลนหน้าเดิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าครับสภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาฮะขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเป็นสีเดิมนะฮะจานเบรกด้านหน้าบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับแผงหม้อน้ำเดิมนะครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมบังโคลนอ่ะครับคอท่อด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างอกล่างเดิมสวยครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนฝาดิด้านขวา สติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดรอดหรือแตกร้าวกันล้มนะฮะด้านข้างแบบตรงรุ่นนะครับไม่มีรอย แขนขึ้นด้านขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเฟรมเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยนะฮะพักเท้าด้านขวาไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังคันนี้ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic ครับแบบ slip-on มาฟังเสียงท่อกันมา รอบเดินเบานิ่งครับคันนี้ครับเอาละมา อัตราเร่งคันนี้เป็นไง นี่ต้องบอกว่ารอบเครื่องยนต์คันนี้เดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มด้านขวามาดูครับไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อหลังอ่าเดิมครับสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังคันนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท้ายสั้นแต่งนะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวแล้วคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับฝั่งซ้ายครับ นี่ฮะคันนี้เป็นโซ่สเตอร์แต่งครับเป็นโซ่ O-ring สีแดงนะครับมาฮะ swing arm ด้านซ้ายสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเลยครับลายริ้วรอยแน่นอนครับพักเท้าด้านซ้ายไม่มีแตกหักคันเกียร์คันนี้ครับไม่คดไม่งอครับระบบเกียร์ quickshifter ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับแข่งเครื่องด้านซ้ายครับไม่มีรอยล้มรอยล้มแตกครับกันล้มด้านซ้ายสวยครับลายริ้วรอยมาดูเฟรมหน่อยเฟรมฝั่งซ้ายครับนี่ฮะโอ้โหสวยครับลายริ้วรอยนะครับตอนนี้คันครับนี่ครับตอนนี้กันซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนหรือแตกร้าวเลยนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับเอาละคันนี้ เราเปิดราคาครับระดับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ คันนี้ครับนี่ฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย กว่าบาทนั่นเองที่สำคัญครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายฟรีค่าส่งทั่วประเทศครับใครหาอยู่ครับรีบมาฮะเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นทั่วประเทศนะครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ